เลี้ยงลูกแบบไหนได้แบบนั้นจริงเหรอ เนาะอันนี้ก็เป็นคอมเมนต์ที่เขียนเข้ามาว่ามันก็เป็นพื้นฐานการเลี้ยงลูกของเธอแหละลูกถึงได้เป็นแบบนั้นนะเอาจริงๆสำหรับมุมมองยายจ๋าบอกว่าไม่จริง แม่ทุกคนพ่อทุกคนเด็กณสมัยนี้นะพยุงลูกเต้าเนี่ย อืม อยากให้ลูกได้ดีเพราะลูกมีโอกาสมากกว่าตัวเราและพ่อแม่พยายามผลักดัน ให้เขาได้เรียนรู้มากกว่าพวกเราบางคนพ่อแม่มีต้นทุนอย่างดีนะคะผลักดันทุกสิ่งทุกอย่างแต่ลูกกลับไม่ไปบางคนพ่อแม่ไม่มีแรงเนาะแต่เขากลับดิ้นรน เพื่อที่จะไขว่คว้าหาความรู้เพราะฉะนั้นคำว่าเลี้ยงลูกมาแบบไหน ได้แบบนั้นไม่ใช่ถ้าเป็นแบบนั้นนะพ่อแม่ย่อมได้ลูกดีกันทุกคน เพราะพ่อแม่หวังดีกับลูกอยู่แล้วเลี้ยงลูกมาจนโตเนาะอ่าแตกต่างนะคะแตกต่างจากพ่อแม่ที่คลอดลูกมาแล้วทิ้งให้คนอื่นเลี้ยงแล้วยังหวังให้ลูกได้ดีมันก็ยากมันก็ขึ้นอยู่ที่ บุญวาสนาของเขาเผื่อเขามีลูกดีเพราะคำนี้ยายจ๋าพูดเสมอเลยนะว่าอ่าแม่คนไหนเนาะที่มีลูกเติบโตขึ้นมามีครอบครัวแล้วนะคะยามแม่ทุกข์ยากลำบากหยิบยื่นเงินช่วยเหลือหรือหันมามองพ่อแม่นะอันนั้นคือบุญวาสนาจริงๆหวังได้ไหมก็แอบหวังแต่จะได้ดังหวังยากอยู่นะเด็กสมัยเนี้ยเออนี่คือสิ่งที่เราเห็น เราไม่เปรียบเทียบเท่าแบบพ่อแม่ที่ทิ้งลูกเต้านะคะเราเปรียบเทียบเท่าพ่อแม่ที่เลี้ยงลูกเนาะบางคนต้องไปทำงานกรุงเทพต้องให้ตายายเลี้ยงนะแต่ก็ส่งเสียทุกอย่างเลี้ยงดูยายด้วย เงินส่งเสียอันนั้นอย่าไปเรียกว่าเขาทิ้งลูกนะคะเพราะเขาก็รับผิดชอบเหมือนกับว่าวางให้กับยายเลี้ยงก่อนแล้วเรามาดิ้นรนหาผัวฝรั่งพอมีเงินมีทองยังมาอยู่ต่างแดนมองแล้วยังไม่มั่นคงแต่เงินที่ส่งไปบำรุงบำเรอทั้งลูกเราแล้วก็ คนเลี้ยงด้วยอันเนี้ยคิดคนละอย่างนะฮะไม่เรียกว่าทิ้ง ไม่เรียกว่าทิ้งไอ้คำว่าพ่อแม่ทิ้งคือพ่อแม่ไม่ส่งเสียทิ้งไว้ข้างขยะอ่าเหมือนหมาข้างทางนะทิ้งให้บ้านพักเอ่อในที่เลี้ยงเด็กโรงพยาบาลแล้วหนีออกไปมีผัวใหม่มีคู่ใหม่อย่างนั้นนั่นคือกรรมของเขาพี่น้องคะเนาะอันนี้ตอบชัดๆนะคะทุกคนแบ่งแยกเป็นเคสๆไปเด้อพี่น้องเอ๋ยอืมตอบชัดๆคำว่าเลี้ยงลูกแบบไหนได้แบบนั้น ไม่มีใครเลี้ยงลูกอยากให้เป็นโจรไม่มีใครเลี้ยงลูกอยากให้เป็น นักเลงนะไม่มีใครเลี้ยงลูกอยากให้ไปตีรันฟันแทงไข่ แต่พอเติบโตมานิสัยหรือสังคมที่เขาไปสัมผัสแล้วเขาชอบของเขานะมันก็ทำให้เขาโอ้ทำให้พ่อแม่อ่าอย่างพวกเราเจ็บปวดได้นะคะอันนี้ก็ขอเป็นกำลังใจพ่อแม่ทุกๆคนเนาะ จริงๆนะอ่ะตอบแล้วนะคะคิดเห็นเป็นยังไงเสริมให้ด้วยคุณแม่ณปัจจุบันเนาะผู้ที่เลี้ยงลูกและเจ็บปวดกับลูกนะคะบางคนที่ได้พึ่งลูกบ้างเป็นบางอย่างอย่างยายจ๋าเนี่ยก็ยังบอกว่าเออไม่ร้ายจนเกินไปนะแต่ก็ไม่ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะก็เป็นพลังกำลังใจ ยื้อยั้งนะดึงกันเนาะและยังเหลือกันและกันพี่น้องคะในแบบอย่างเข้าใจโอมากก็ไม่ได้ อาจจะให้เขาเอาใจเราร้อยก็ไม่มีวัน นี่คือความจริง